สวัสดียามเช้าครับ มาเพิ่งเจอตัวกินดอก ดอกอีสโนหินครับ ดูก่อนนะครับว่าจะบินไปทางไหนครับ กำลังกินเลยครับตอนเช้าครับมา สิบโมงครับออกมากินครับอากาศหนาวหน่อยครับ ขอดูตัวกันนะครับว่าบินไปทางไหนครับ อีกสักครู่ครับ ผมผมดูดอกสโนหินนะครับ บินเข้าไปครับ นี่ครับสายไปนี่ครับ สองตัวเลยครับ เดี๋ยวไปดูครับ อยู่ในนี้แน่นอนครับไปครับ ครับผมเจอครับ อยู่กอไผ่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นผึ้งใหม่หรือเปล่าครับ เนี่ย ผึ้งรังผึ้งครับ นี่ครับ น่าจะเป็นผึ้งใหม่อยู่นะครับ ผึ้งใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวลองลนดูครับ อยู่ข้างคลองอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เกาะตรงกอไผ่ครับ ไปครับอีกสักครู่ครับทำครบก่อนครับ นี่ไงเป็นน้องครับรังอ่อนพอดีเลยครับ ขาวจั๊วะว้าว น้ำหวานปิดตาครับ นี่ครับน้ำหวานครับ โอ้อ่อนเลยครับ ขอตัดครับเดี๋ยวไปดูข้างนอกครับพี่น้องครับ อีกสักครู่ครับ ขอตัดก่อนนะครับ ครับออกมาแล้วครับ ครับ ตัวอ่อนสวยๆเลยครับรังไม่ค่อยใหญ่ครับ ครับเกสรครับ เหลืองเลยครับเกสรสโนหินอร่อยครับหวานครับหอมหวานมันครับ ครับน้ำครับ ได้อยู่ครับ ปิดตาด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ ตัวอ่อนสวยๆครับ น้ำครับ มีน้ำ ครับผมไปหารังต่อไปนะครับเดี๋ยวเจอเดี๋ยวจะถ่ายดูอีกทีครับไปครับ รังนี้มันสวยๆครับพี่น้องครับเดินผ่านมาครับเจอเลย แวะเอาครับ ดูน้ำครับอืม ช่วงนี้นี่มีน้ำแล้วครับ กลับไปหาต่อครับ ครับพี่น้องครับ เจอผึ้งรังใหญ่ครับ อยู่บนกอไผ่ครับ นี่ครับ รังใหญ่เลยครับ นี่ครับ ทำครบครับเอาบันไดมาครับนี่ครับ คนพามาดูครับ <laughs> ทำครบสองอันครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่รังผึ้งครับ นี่ครับรังผึ้งครับพี่น้องครับ อยู่บนกอไผ่นะครับกอไผ่น้ำนะครับ ข้างในดีกว่า มันถือขึ้นได้ไง ไปครับ ขอจุดครบทางขึ้นไปครับ
นี่จะไปแบบไม่พายพายตัวนี้ป่ะ
ครับพี่น้องครับขึ้นมาครับ รังใหญ่เลยครับ เงียบรังครับ น้ำหวานครับ โอ้โหยาวเลยครับ น้ำหวานครับ ลามขอนด้วยครับ น้ำหวานครับ ยาวใหญ่เลยครับ ครับขอตัดนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างครับ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้น้ำเยอะเลยครับ โอ้น้ำครับ ประมาณห้าหกโลได้ครับน้ำครับ นี่ครับตัวอ่อนสวยๆเลยครับ ขอหมดนะครับแบ่งกับคนที่เจอครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยครับหนุ่มบ้านป่าใต้ครับ กดติดตามไปด้วยนะครับ หลังที่สองของวันนี้ครับ ครับสวัสดีครับ